สำบายดีดีมีแฮงยามเช้าครับพี่น้อง เช้าวันที่สิบแปดตุลาคม ช่วง เช้าๆนี้อากาศเย็นดีดีพี่น้องเอ้ยเย็นสบายลม ลมว่อยๆมาค่อยๆทีมงานเฮาลุยแต่เช้าแล้วครับแผนกฉาก โอ้ยสิได้พนักงานดีเด่นใส่แล้วเด้อบัดนี้ทีมงานฉากนี่ ตื่นขึ้นมา ลุยเลยเอา เห็นแล้วก็แล้วหาสวยมามันแดด หาสวยมาแดดก็สิได้นั่งเซาพัก เมื่อคืนบ่เห็นหุงซะแล้วพี่น้องทีมงาน ขึ้นจอก็ได้ ไฟบ่แจ้งปานใดก็เลย ย้าน อันตรายก็เลยพักไว้ มื้อนี้ยังเฮ็ดต่อก็ทันอยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ละแผ่นก็หนักพอสมควรอยู่นี่ ใช้เครนยก แผนกจอ ติดตั้งจอ แอล อี ดี เฮ็ดแบบนี้ก็ดีหั้นแหล้วพี่น้องมันบ่สะเทือนเนาะบ่ได้ถอดออกเข้าเอ้ยบ่ได้ถอดเข้าถอดออก เวลาเก็บเวลาอันนี้มันก็ ง่ายแต่ว่าน้ำหนักมันก็หลายแหน่เท่านั้นล่ะ ลุยแต่เช้าเลยครับทีมงานเราครับ เมื่อคืนได้ยินแต่เสียง หมอลำใหม่พัชรีแหละเพิ่นว่าห่างจากนี่สามสี่กิโลนี่แหละ แต่ว่าไฟหยังเนี่ย หากมีรถว่าสิไปอยากไปเบิ่งอยู่แล้วมันบ่มีรถไป มีแต่รถใหญ่เนาะบ่สะดวก บางส่วนก็ตื่นมาแล้วล่ะครับพี่น้อง ส่วนก็ตื่นขึ้นมาเฮ็ดงานแล้วครับบางส่วนก็นอน ครับบ่ฟ้าวบ่เขียวปานใดดอกครับ กำลังติดตั้งฉากพี่น้องกำลังวางฉาก ขั้นบันไดครับ พนักงานลุยแต่เช้าเลย เล่นแล้วมื้อนี้ก็กลับเข้าโดมก่อนครับ มื้ออื่นเก็บของกลับเข้าโดมวันที่ ยี่สิบเอ็ดพ้อกันอยู่ทาง อำเภอเมืองอุดรครับทาง ปั๊มปตทสามพร้าวครับ ปั๊มปตทสามพร้าวอุดรครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์หมอลำปีสองครับ แต่ว่ายิ่งใหญ่อลังการ มื้อแลงงานฟรียี่สิบบาทครับบัตรการกุศลคนกือหนึ่งพู้นล่ะคิดว่า บัตรการกุศลยี่สิบบาทซอยค่าสังกะสีเจ้าภาพซื่อๆครับ ออกมาแล้วตัวตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ่มเวิน ดึกๆมาก็เย็นอยู่ตัวล่ะพี่น้องตะเว็นก็ร้อนเอาธรรมดาล่ะ มันก็บ่ทันได้หนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ พอน้ำร้อนยังบ่พอ น้ำร้อนยังบ่ครับ นะครับเดี๋ยวสิไปขอจักหน่อยอยู่ บ้านพ่อใหญ่มาดต้มแล้วผมย่างไปแล้วบ่ทันได้ตื่นอยู่ <laughs> ป๊าดเสียงพัดลมติว่ามาป๊าดปานว่ามันอันเสียงอันนั้นอยู่โรงงานไหม แต่พอมันดังแฮงก็ดอกพัดลมมัน พี่น้องเอา นี่แหละครับชีวิตหมอลำ แต่ดีดิ มันเป็นลานปูนมันอยู่สบายครับมันถ้าเป็น พื้นหญ้ามื้อนี้หมอกลงจัดไหมพี่น้องหมอกลงแฮงก็สิเปียกเอเล่แหละแต่ตอนนี้สบาย เป็นลานปูนครับ ตื่นเช้าได้งานมากกว่า พระเพิ่นสอน มันบ่น้อยเด้อผู้ใดว่าน้อยสิน้อยแต่จั่งใดเฮ็ดออกมาแล้วใหญ่เจิ้นเทินคือกันล่ะครับเวที ข้างล่างก็เจ็ดชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นครับ นี่บ่ทันเต็มรูปแบบเดะพี่น้อง ติดไฟขึ้นอีกฉากผีเสื้ออยู่ทางหลังอีกสุดยอดเลยล่ะ ข้างหน้ามีโตตุ๊กตามีอันนี้อีกเอ้ยงามบักคักเปี้ยฉากเต็มรถอยู่พี่ครับบ่ทันได้เอาลงครับ ยอดสุดยอด เอาบ้านคือบ่เห็นบ้านเพิ่น คือมันจั่งใดเพิ่นปกติมื้อนี้มื้อบุญมื้อโฮมอะเพิ่นสิ เที่ยวทางเดะ เที่ยวทางมาโฮมบุญ คือมันเพิ่นบ่ทันมาคือมันเฮ็ดแต่มื้อวานซั้นเดะ เพียงแต่สงสัยซื่อดอกครับพี่น้อง สถานที่ดีดีพี่น้องเหมาะคักว่ะ คันแม่น คันแม่นย้านในเมืองจักหน่อยนี่ โอ้ยหมอลำมาปิดวิก คือสิคักสถานที่เหมาะอีหลี กว้างยาวไปฮอดพู้น ลานจอดรถ ก็ดีสะดวกสบาย โอ้ยพุ่มพวงคือบ่แวะเข้ามาแหน่พุ่มพวงนี่แหม ให้เขาแวะเข้ามาก็ได้ขายรถแล้วนี่ พ้อกันพี่น้องพ้อกันมื้อแลงมื้อแลงพ้อกันพ้อกันครับ สะเดิดสะเดอสอดแจ้งครับ ม่วนแน่นอน จักหน่อยขึ้นเต็มก็สิงามแดงใจวายเหลืองเออเฮ้อพู้นล่ะครับพี่น้อง เมื่อคืนนอนในรถนี่ครับ นอนอยู่หน้ารถนี่โอ้ยที่บ่มียุงหรอกแต่ว่าหั้งมันอยู่ไกลสายไฟเลยบ่ได้ต่อไฟเนาะตอนหัวค่ำก็เป็นรูปอบอ้าวแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ดึกมาก็เย็นดอกพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าครับทีมงานเรา แผนกลุยก็ลุยอยู่ครับลุยงานต่อแผนกฉาก แผนกจอ แอล อี ดี ก็สิจักหน่อยพู้นล่ะครับ ก็เหลือฉาก แล้วก็จอ แอล อี ดี แล้วก็ติดไฟ ติดไฟบ่ยากหรอกติเพราะว่ามันติดนำโครงซั้นครับทีมไฟก็ ทีมไฟก็ทีมของ เครื่องเสียงนี่แหละครับของเสี่ยนนท์นี่แหละ ของบอสนนท์นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้อง สบายสบายยามเช้าครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆจั่งพ้อกันคลิปหน้าความคืบหน้าของทีมงานเราครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ